ครับวันนี้เราพามาดูต้นเงาะที่สวนนะครับ ได้ทำการฉีดสารแพคโคบิวทาโซน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับ เมื่อวาน ฉีดพร้อมกับทุเรียนเลยครับ นี่ครับปุ่มใหญ่แล้ว แล้วก็จะมีอ่า พวกลิ้นจี่มังคุดด้วยนะครับ ที่ฉีด สาร ไปพร้อมกับต้นทุเรียนนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับ ที่สวนเราปลูกทุกอย่างนะครับ มะพร้าวก็ออกลูกแล้วครับ นี่ครับต้นลิ้นจี่ก็ออกลูกมาสองปีแล้วนะครับ นี่ครับลิ้นจี่นอพอหนึ่ง ต้นสวยมาก แต่ปลูกไม่เยอะนะครับ ปลูกแซมในแปลงทุเรียน พอจะได้กินได้ ตอนกิ่งไปขยายพันธุ์นะครับ สวยทุกต้นเลยครับ ลิ้นจี่นอพอหนึ่ง นี่ครับ มีประมาณห้าหกต้นนะครับ ลิ้นจี่ นี่ครับ ทีเด็ดมังคุดเสียบยอดครับ ต้นเตี้ยออกลูก ได้กินมาสองปีแล้วนะครับ ต้นสวยมากเลยครับ สุรินทร์บ้านเราก็ ปลูกออกลูกทุกอย่างเลยครับ นี่อันนี้ใบกำลังเพสลาดสวยเลยครับ ถ้ายอดนี้แก่ ยอดต่อไปก็น่าจะเป็นดอกแล้วครับ